สวัสดีค่ะ ครูเกรซชวนฝึกวันนี้จะมาชวนฝึกสุริยันจันทราตามแบบบรรโบราณกันค่ะ จะชวนฝึกสัก5รอบนะคะ หรือใครทำได้มากกว่านั้นก็ตามสบายเลยค่ะ มาเริ่มกันที่นั่งทับส้นเท้านะคะ ประนมมือกลางอกค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นค่ะ ดึงสะดือเปิดอกแล้วค่อยๆหมุนหัวไหล่วาดแขนเป็นวงกว้างๆค่ะ วางมือไปข้างหน้าสไลด์ไปค่ะ หายใจออกหมอบกราบ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นสูงค่ะ หายใจออกทิ้งศีรษะลง downward facing dog เราจะก้าวขวาใครขวามันนะคะ วันนี้ครูเกรซไม่ได้เป็นกระจกให้นะ หายใจเข้าค่ะ เขย่งเท้าก้าวเท้าขวามาตรงกลางระหว่างมือกดเข่าซ้ายลงวางหลังเท้าราบค่ะ ม้วนหัวไหล่หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้นสูง ดึงสะดือ เปิดอกหายใจออกวาดแขนเป็นวงกว้างๆค่ะ แล้ววางลง ดึงเท้าหลังมาคู่เท้าหน้า พนมมือกลางอกหายใจเข้าค่ะ ส่งแขนขึ้นเหนือศีรษะตามองตามมือ หายใจออกมือจับข้อเท้ายกสะโพกสูงทิ้งศีรษะลง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเอามือลูบจากข้อเท้า ผ่าสะโพกขึ้นมาค่ะ หงายฝ่ามือโอบลูกบอลลูกใหญ่ๆ ดึงสะดือเปิดอก ฝ่ามือประกบกันค่ะ หายใจออกแยกมือออกค่ะวาดแขนวงกว้างๆ เอามือจับตั้งแต่ต้นขาลงไปรูปลงไปจนถึงข้อเท้า แล้ววางมือลง งอเข่าค่ะ ถอยเท้าขวาไปข้างหลังไกลๆ ยกตัวขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก แขนขึ้นเหนือศีรษะแยกมือออกกว้างๆค่ะ วางมือค้อมเท้า ส่งเท้าไปคู่กันข้างหลังค่ะ แล้วยกสะโพกสูง downward facing dog หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ถ่ายน้ำหนักมา กดสะโพกลง เปิดอก หายใจออก ดึงหัวเข่าลอยไว้ค่ะ จิกปลายเท้าแล้ววางตัวลงไปหน้าผากแตะพื้นหายใจเข้า หายใจออกเอาคางวางค่ะจิกปลายเท้ายกสะโพกขึ้นหัวเข่าวาง หายใจออก ถอยสะโพกกลับไปค่ะหน้าผากแตะพื้นหายใจเข้า วางหลังเท้าราบค่ะหายใจออกยก ตัวขึ้นมา เป็นคอบร้า หายใจเข้าค่ะหน้าผากแตะพื้น จิกปลายเท้าถอยก้นกลับไป ทับส้นเท้าอยู่ในท่าหมอบกราบหายใจออก หายใจเข้าค่ะพนมมือขึ้นเหนือศีรษะ ลาดแขนกว้างๆ ดึงสะดือเปิดอกหายใจออกพนมมือกลางอกค่ะ ไปต่อเลยนะคะรอบที่สองหายใจเข้า หายใจออก กราบ หายใจเข้า หายใจออก downward facing dog หายใจเข้า งอเข่าก้าวขวา หายใจออก หายใจเข้า หมุนหัวไหล่หายใจออก ดึงเท้าหลังมาค่ะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า สะดือเปิดอกค่ะ หายใจออก ถอยขวา หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ถอยเท้ากลับไปค่ะ downward facing dog หายใจเข้า หายใจออกเข่าลอยไว้ค่ะกระตุกขาตึงดึงสะดือเปิดออก วางลงไปค่ะหายใจเข้า หายใจออก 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 ต่อไปรอบที่สามค่ะหายใจเข้า หายใจออก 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 เท้ามาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก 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 รอบที่สี่ค่ะ ดึงลมหายใจให้ยาวขึ้นนะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า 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 หายใจออกรอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้า หายใจออก หายใจออก หายใจเข้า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  หายใจออก
หายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ลองไปฝึกกันดูนะคะ เพียงควบคุมลมหายใจให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวค่ะ ลมหายใจของแต่ละคนจะยาวสั้นไม่เท่ากัน นะคะ คนที่ลมหายใจยาวก็อาจจะข้ามไปถึง2โพสต์ด้วยกันนะคะ คนที่ลมหายใจสั้นก็ไปทีละสเต็ป ลองฝึกกันดูค่ะ ยืดหยุ่นได้ทั่วร่างกาย เรียกเหงื่อได้ดีทีเดียว สวัสดีค่ะ